สวัสดีครับ วันนี้เราจะหุ้มเบาะ ดีแม็ก ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เป็น สี่ ประตู เราจะทำเป็น สอง คลิปนะครับ คลิปคู่หน้าแล้วก็คลิปเบาะหลัง เบาะนะครับ เบาะคู่หน้านี่ สวมอย่างเดียวครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแกะตรงไหนนะครับ สวมเข้าไปอย่างเดียวเลย ไม่ได้แกะตรงไหนเลย อันนี้เบาะตัวพิงนะครับ ตัวพิงเราจะสวมครับ สวมเข้าไปเฉยนะครับ จะเป็นตีนตุ๊กแกอย่างเงี้ยครับ สวมเข้าไปอย่างเดียวเลย สวมแล้วก็ติดตีนตุ๊กแก อันนี้ตัวนั่งนะครับ ตัวนั่งก็ติดตีนตุ๊กแกเหมือนกัน นะครับ แล้วก็มีเชือกนะ มีเชือกอยู่อีกเส้นหนึ่ง อันนี้จะมัดด้านหลังนะ ตัวนั่งนี่จะมีสองข้างนะครับ มันจะเป็นข้างนะครับ ตัวปีกสั้นๆเนี่ยมันจะอยู่ อยู่ด้านเนี้ยครับ ตัวปีกยาวๆนี่ปีกมันยาว จะอยู่อีกอีกด้านหนึ่งนะครับ ลองใส่ดูครับ ถ้าใส่ไม่ไม่ถูกข้างมันก็ มันก็จะไม่เข้ารูปนะ เชือกนี้นะครับ เชือกนี้เราก็จะหย่อนลงตรงนี้นะครับ หย่อนตรงนี้แล้วก็ไปมัดไว้ข้างหลังนะครับ ส่วนนี้เราก็ เหน็บให้เข้าอย่างนี้ครับ เชือกนี้เราก็มัดไว้ข้างหลังครับ วิธีดึงเบาะติดตีนตุ๊กแกนะครับ เราจะดึงสองคนนะครับ เพื่อเพื่อให้มันตึงครับ ดึงได้เต็มที่นะครับ ไม่ต้องกลัวขาด วิธีเจาะหัวเบาะนะครับ เราจะเจาะอย่างเงี้ยนะครับ ตัดให้เป็น รูปสี่เหลี่ยมก็ได้ รูปวงกลมก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะกดเข้าไปอย่างเงี้ยครับ กด กดหัวเบาะเข้าไปครับ นี่มันก็จะได้ออกมาอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ จัดแต่งให้สวยงามนิดนึงครับ ตัวตะขอห้อยของก็เหมือนกันนะครับ เราก็ ตัดแล้วก็เหน็บ หนังเข้าไป นี่ครับ เหน็บเข้าไปอย่างนี้ มันก็จะออกมาสวยงาม เรียบร้อยแล้วครับ คู่หน้าเบาะคู่หน้าของ ดีแม็ก ปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่เลือกสีเลือกลายได้ครับ เรามีสิบกว่าสีให้เลือกนะครับ ลูกค้าสามารถ สลับสีชอบสีไหน ก็สั่งสีนั้นได้เลยนะครับ เราจะตัดเย็บสลับสีให้ครับ เบาะคู่หน้าจะราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ราคาจะสูงกว่าเจ้าอื่นนิดนึงครับ แต่ว่าหนังของเรามันจะหนากว่าครับ ใส่ง่าย การตัดเย็บก็ตัดละเอียดเนียนนะครับ เพียงแค่ สองพันแปดร้อย บาท แล้วก็การติดตั้งก็ติดตั้งง่ายครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับ ก็สั่งเข้ามาได้ครับ สำหรับค่าส่งนะครับ เราฟรีค่าส่งนะครับ ค่าส่งเราออกให้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับ ทั้งเพจทั้ง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ